การสร้างความรู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกันเพื่อให้แฟนอยากคุยมากขึ้นจำไว้ว่าสมองมนุษย์ไม่สนใจว่าเรามอบอะไรให้แกเขาแต่เขาสนใจแค่ว่าเขารู้สึกยังไงกับเราก้าในสิบของคู่รักที่สนับสนุนแฟนเช่นให้แฟนยืมเงินหนึ่งแสนบาทแต่บางเวลาก่อนจะให้มีการบ่นการด่าสารพัดส,สมองจะจำความรู้สึกว่าตนเองโดนด่าสารพัด เพราะงั้นเนี่ยวิธีการคุยกับคนหาสองข้อนี้ให้เจอมันจะทำให้สมองเกิดความ t ทัชช i n g และอยากคุยกับคุณมากขึ้นครับหนึ่งคือสิ่งที่เขาเกลียดหรือไม่ชอบกับสองสิ่งที่เขาชอบหรือภูมิใจและอะไรครับเอามาโยงกับเก้าอย่างนี้เรื่องนี้ครูความสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะราคาเต็มเนี่ย8,900บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาคุณครหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ4ี่หมื่นครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณครับแฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิ่วิยากลายเป็นว่าขอเอาเงินเดือนเนี่ยไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจํานวนเนี้ยของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคนยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเองเพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กัน ตลอดรอดฝังแต่ปรากฏว่าสุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คคบอยู่กับที่ทํางานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทราคาเต็มเนี่ย8,900บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับเพียง1990บาทครับเฉพาะ5ท่านแรกที่สมัครครูคมมีโบนัสครับ คุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า3,900บาทครับคือ1 1แอดจิตวิยาปันหัวมือที่3ครับอันนี้ฟรีครับโดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่3อันนี้บอกสเต็ปบายสเต็ว่าคุณควรทำอะไรบ้างและจะมีวิดีโอพิเศษครับเจ็ดิตวิยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า3,900บาทครับอันนี้ฟรีครับและไม่พอครับคูคอมแถมอ e ีบุ๊ก1 0 0ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าจำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างคนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่างมูลค่าอันนี้ย9 9 9 0บาทครับหเล่มครับโดยมูลค่าทั้งหมดของของ ของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ9,700บาทครับอันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะ5ท่านแรกนะครับ